สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซบไปเช่นเคยนะครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวหนอมมีของดีอีกแล้วครับ ซี่โครงย่าง อิหยังก็ <laughs> ซี่โครงอบ
อืม
น้ำผึ้ง
ซี่โครงอบน้ำผึ้งเอียงซี่โครง ย่างสามรสพวกนี้ค่ะ
ซี่โครงย่างสามรสครับพี่น้องโอ้ยคักขนาดนี้พี่น้อง หอมห้วยห้วยครับเปรี้ยวหวาน มันเค็มโอ้แซ่บเบิดเท่านั้นครับ <laughs> มีทุกรสครับพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันครับโอ้ยไม่ไม่ครับพี่น้อง แต่ว่าว่าอายห่วยหรอกมัน ปากลวกลวกปากครับอืมพี่น้อง บ่าวหนอมอบอืม บ่อยากพากเลยครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยนั่นฮ้อนฮ้อน เห็นว่าตัวมันฉีฮ้อนพี่น้องโอ้ โอ้ยฮ้อนอยู่ครับอืม ฉี่ก็นะครับพี่น้องโอ้ย อืมมื้อนี้บ่มีน้ำจิ้มนะครับเพราะว่า เฮาราดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย อืม มาแซ่บกันครับผม ใส่ทานี่แล้วอู้เป็นไงลวกปากแท้ อืม มาพี่น้อง อืม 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 ไอ้ไหมครับ อืม อืมเบิดเท่านั้นเลย อืม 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 อืมแซ่บพี่น้อง อืม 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 อืมเบิดเท่านั้นเลย อืมพี่น้อง อืมหวานฉ่ำขนาดครับ อืม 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 สับ อืม อืม อืมแซ่บพี่น้องเลย หวานลงปันกล้วยครับ อืม อืม มันหอนครับพี่น้องเลยล่ะ ไอ้หัวเยอะ จับแห้งมาเลยครับ โอ้ย โอ้ย อืม อืม แซ่บ อืม ครับ ไอ้หวยครับ โอ้โอ้ อืม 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 เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ปะทุปะทุ เฮ้ยพี่น้อง แซ่บบักแปดแสนเลยครับโอ้ย อะไร ไอ้หุ้ยหุ้ยนะครับ อืม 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 เหลืออุ่นๆ อืม เขาก็อุ่นครับ อืมอืม อืมครับ อืม แซ่บ เฮ้ยพี่น้อง แซ่บทุกชิ้นเลยครับโอ้ย อืม ไอ้พวกนี้ อืม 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 อืม